สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ Boonbaramee98 Channel นะครับในคลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 20 กว่าละนะครับ ก็จะพามาส่องพระแท้นะครับ พระสวยๆนะครับ อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้ก็จะ ใครที่ชอบรูปทรงเหรียญรูปไข่เนาะ ผมว่าสวยทีเดียวเลยนะครับ ก็คงจะชอบนะครับ รุ่นนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า นะครับ พยัคฆ์สยบไพรีนะครับพยัคฆ์สยบไพรีนะครับ ลองดูนะครับ ใน รุ่นพยัคฆ์สยบไพรีนะครับเป็นทรงรูปไข่นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมมีอยู่3เหรียญ3เหรียญ3เนื้อแล้วกันนะครับ แต่เนื้อจะบอกว่าเป็นอย่างไรนะครับ มาตัวเหรียญแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเนื้อสีอาจจะออกไม่เห็นเป็นชัดเจนนะฮะอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดลงยาจีวรนะครับ ครับดูจากนะครับเนื้อสำริดลงยาจีวรนะครับ ดูรายละเอียดของการลงยานะครับนี่ ข้างล่างก็จะเป็นเสือกระโจนนะครับนี่เสือกระโจน ครับสวยนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีขนาดใหญ่ด้วยมีตอก รายละเอียดที่หูด้วยนะครับที่ห่วง ครับเป็นยันรอบ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ข้างหลังเองนะครับ ข้างหลังเองเนี่ยพอดีตัวนี้เหรียญนี้ไม่ได้แกะนะครับ ก็จะเห็นว่าข้างหลังเองเนี่ยก็จะเป็นรูปหน้าเสือนะครับ หน้าเสือสวยเลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับสาย หลวงพ่อพัฒน์นี่คงจะชอบเหรียญนี้อยู่แล้วนะครับ มี เสือข้างล่างเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญอื่นนะครับ เหรียญนี้จะเป็น สำริดลงยาจีวรนะครับ อีกเหรียญกลางนะครับ ตัวนี้อะไรตัวนี้ออกได้นะ ตัวนี้พอดีมันมีรอยออกได้ข้างบน นะครับ นี่เหรียญกลางนะครับ เหรียญกลางนี้เนี่ยเหรียญนี้นะครับ เป็น เนื้อปลอกลูกปืนนะครับ ลงยาจีวรส้มด้วยนะครับนี่ ค่อนข้างสวยนะครับ เวลาไปเลี่ยมแล้วเนี่ยจะเห็นว่าท่านใดที่ อยู่ในสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่ดูรายละเอียดของเสือนะครับ แสงเงาอาจจะมืดไปนิดนึง นะครับ เห็นนะครับนี่เสือ นะครับมียันข้างล่างนะ นี่นะครับ จมูกหลวงพ่อค่อนข้างชัดเจนนะครับ นะครับ ที่ห่วงก็จะเป็นยันเช่นกันนะครับ ส่วนด้านหลังเองเนี่ยนะครับเสือคาบดาบนะครับเสือคาบดาบสวยเลยนะครับดูนะยัน ครับเห็นไหมครับ เสือคาบดาบดูหนวดเสือนะครับดูรายละเอียด แล้วก็นะครับ มีเสือสองตัวอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับนี่ ครับสวยนะครับสวยสวยมากๆด้วย นะครับ ครับเห็นรายละเอียดแล้วนะครับเห็นรายละเอียดแล้วนะครับ ครับ เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับเลขโค้ดจะอยู่ตรงด้ามมีดนะครับของทาง เสือนะครับ อ๋อ เลขโค้ด รุ่นนี้อ๋อรุ่นนี้เลขโค้ดจะอยู่ข้างหน้านะครับนี่เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ ครับนี่นะครับเลขโค้ดตัวนี้จะเป็น533นะครับ นี่ตรงข้างฐานนะครับเวลาไปเจอเหรียญทั่วไปนะครับเราจะได้ทราบแล้วว่าแต่ละรุ่นนะเลขโค้ดอยู่ตรงไหนนะครับ ทีแรกนึกว่าเลขโค้ดจะอยู่ตรง ข้างหลังเสือนะครับอันนี้เป็นปลอกลูกปืนนะครับเป็นเนื้อปลอกลูกปืนผิวลุ้งนะครับดู สังเกตว่าจะมีความ สีที่ต่างกันนิดนึงนะครับสีต่างกันออกเมื่อโดนแสงจะออกเป็นผิวลุ้งนิดนึงนะครับ รายละเอียดครับนี่นะครับ เห็นไหมครับเลขโค้ดตัวนี้เลขโค้ดตัวนี้ นี่เลขโค้ด28นะครับเลขโค้ด28เลขโค้ด28ครับ นี่ ข้างหลังครับ นะครับพยัคฆ์สยบไพรีนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับใครที่ชอบ นะครับรูปทรงนะครับที่เป็นเหรียญรูปไข่นะครับเมื่อไปเลี่ยมกรอบแล้วผมว่าน่าจะสวยสวยงามเลยทีเดียวสามารถที่จะนำมา เช่าหาบูชาแล้วก็นำมาครองคลอนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ เสริมบุญบารมีโชคลาภนะครับในของหลวงพ่อพัดบุญบารมีของหลวงพ่อนะครับ ก็ฉะนั้นในคลิปนี้ก็เลยพามาส่องพระสวยๆพระแท้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ยังไงแล้วฝากติดตามที่ Line Shop นะครับร้านออนไลน์นะครับสามารถเข้าไปดูได้ Boonbaramee98 นะครับตามข้างล่างที่ลิงก์ไว้ให้ใต้ YouTube นี้นะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ